ดิวมาแล้ว ดิวมาอาบน้ำ เออ ดิวมาอาบน้ำ อยู่นำแม่นี่สะอาดเด้อพี่น้อง มาอยู่นำยายนี่เปื้อน ครับ ดิวมาแล้ว <laughs> พุ่น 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 เอื้อยลิเกอร์เป่าปี่พุ่น ไป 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 ไปย่าง ย่างลงไปหาตาไป ไปบ่ ดิวมาแล้ว ดิวมาแล้ว เออ ดิวมาแล้ว ยังว่าดิวมาอาบน้ำ ไอ้ดิวมาอาบน้ำ เหลือแต่มาร์กแหละยังบ่เมือ ถ่าคุณตาอยู่ <laughs> ไอ้ลิเกอร์เป่าปี่ อ่อน เล่น เล่นให้ถืกใจไปเลย เอา แล่น แล่นไปทางใดบัดนี้ บ่กวาดลงดอกลูก บ่กวาดลงดอก เปื้อนเลยเห็นบ่หั่น ย่างเลยเร็ว ไป ย่างลงไปล้างขาไป ไป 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 มาเร็ว มาเร็ว ฮะ <laughs> เปื้อนเบิดแล้วเห็นบ่หั่น เปื้อนเบิดแล้ว เปื้อนเบิดแล้ว ส่ำกันกับสนามเด็กเล่นแล้วพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ เอิ้นฮอดไก่ว่าบัดนี้โกกๆ แล้ว